สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับผมชาเชี่ยวชาญนะครับ ก็แนวทางของเรานี่รู้สึกว่าจะโดนแฮตทริกครับ 3 วันติดแล้วนะครับออกฟอร์ดนะครับเปิดบ้านแพ้กับทางด้านควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ครับไปที่1-3ครับ โอ้โห ทีมที่ไม่เคยชนะใครนะครับ แพ้รวด 6 เกมอย่างท่านควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นี่บุกไปชนะท่านออกฟอร์ดครับออกฟอร์ดหลังจากที่ผลงานดีครับ 2 เกมในบ้านในวันก็ถือว่าเป๋แล้วนะครับสะดุดนะครับแพ้ไปนะครับ ก็ถือว่าพลาดเป้าไปถึง 3 วันติดนะครับ ไม่มีอะไรแก้ตัวนะครับ ก็ตามทรงนะครับบอลจริงๆเลยนะครับ วันนี้นะครับมี 1 คู่ 1 สนามครับ เอามาฝากนะครับท่านผู้ชมเช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้ไปลุยกันที่สนามศึกยูโรป้าลีกครับรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ นัดแรกนะครับ1คู่1สนามที่ผมเข้าตาเป็นพิเศษนะครับ คู่นี้เลยครับโบดูกิมครับทีมจากนอร์เวย์ครับทีมจ่าฝูงนะครับ เปิดสนามเอสไพล่าสเตดิโอนะครับพบทางด้านครับลาซิโอครับทีมอันดับ 6 จากซีเรียครับ อิตาลีนั่นเองครับ ลงเตะในเวลา 5 ทุ่ม 45 นาทีครับ เรามาดูฟอร์มกันนิดนึงครับ เริ่มที่ทางด้านเจ้าบ้านครับโบดูกิมครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับชนะ 4 เกมครับ แล้วก็แพ้ 1 เกมครับ เกมล่าสุดนะครับ พวกเขาเปิดบ้านครับ เอาชนะทางด้านฮาคามครับไปที่ 3-0 ครับ ส่วนทางด้านลาซิโอนะครับ 5 เกมที่ผ่านมาครับ ชนะ 1 เกมครับ เสมอ 3 แล้วก็แพ้ 1 ครับ เกมล่าสุดนะครับ พวกเขาบุกไปชนะทางด้านอตาลันตาครับไปที่1-0ครับสำหรับความพร้อมก่อนลงสนามวันนี้ครับ เริ่มที่ทางด้านฝั่งเจ้าบ้านครับโบดูกิมครับ วันนี้จะไม่มีทางด้านดานิเอลบาสซี่ครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บครับ แถมยังไม่พอครับต้องรอทดสอบความฟิตของทางด้านเคฟเปอร์โฮมนะครับซึ่งเป็นกองหน้าตัวหลักของทีมเลยนะครับด้านการจัดทัพวันนี้นะครับแดนกลางก็จะวางท่านฮากอนเอฟเยนนะครับคอยปั้นเกมครับส่วนสามประสานหน้ารุกวันนี้ก็จะเป็นทางด้านโอเล่บลอมเบิร์ดนะครับเคสเปอร์โฮปนะครับรวมถึงด้านเยสฮาวเกนนะครับเป็นตัวจบสกอร์ในแดนบนนั่นเองครับส่วนด้านทีมเยือนครับอินซีฟ้าขาวลาซิโอครับของกุนซือมาโกบาโลนี่นะครับวันนี้ก็จะมีนักเตะนะครับบาดเจ็บครับอย่างทางด้านนูโนตาบาเรสครับแพทริกนะครับรวมถึงทางด้านอาริยอนอิบราฮิโมวิชนะครับที่มีอาการบาดเจ็บนั่นเองครับรวมถึงทางด้านนิโคลโลวิลล่านะครับที่ติดโทษแบนด้วยนะครับแต่ยังมีข่าวดีนะครับเล็กน้อยครับอย่างทางด้านนะครับมาเตโอแกนดูซี่นะครับกองกลางนะครับตัวสำคัญนะครับพ้นโทษแบนกลับมารับใช้ทีมนะครับคาดว่าวันนี้น่าจะเป็น 11 ขุนพลตัวจริงด้วยนะครับด้านการจัดทัพขุมกำลังครับแผงมิดฟิลด์ตัวรุกครับก็จะวางท่านกุสตาฟอิซักเซนครับเปโตรนะครับรวมถึงทางด้านอันเดียซักคยีนะครับคอยปั้นเกมนะครับส่วนทางด้านหัวหอกตัวเป้าวันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของท่านวาเลนตินกาสเตยานอฟนะครับเป็นตัวจบสกอร์นั่นเองครับโบนเกมนะครับเจ้าบ้านครับมีผลงานการเล่นในบ้านครับที่ยอดเยี่ยมนะครับ6 เกมครับที่ผ่านมาของพวกเขาครับกับการลงเล่นในบ้านนะครับชนะรวดถึง 6 เกมติดแล้วนะครับซึ่งวันนี้ครับสื่อต่างประเทศครับให้ทางด้านลาซิโอครับทีมเยือนครับเป็นฝ่ายบุกมาต่อนะครับบวกกับทั้งทางด้านลาซิโอนะครับนัดหน้านะครับพวกเขา มีเกมสำคัญในเกมลีกนะครับคือการเล่นเกมดาร์บี้แมตช์ครับของกรุงโรมนะครับในการเจอกับทางด้านโรม่าอยู่ด้วยนะครับเกมนี้น่าจะเล่นแบบ safe safe ตัวเองครับนัดแรกนะครับแล้วก็ไปเอาเก็บชัยชนะในบ้านนะครับวันนี้ผมเชื่อว่าโบโดกิมครับเจ้าบ้านจะไม่แพ้ลาซิโอครับจะได้ที่ทางด้านโบโดกิมครับในส่วนท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ชื่นชอบทีมไหนนะครับในค่ำคืนนี้ครับพิมพ์มาบอกใต้คอมเมนต์ได้นะครับแลกเปลี่ยนทัศนะกันนะครับก่อนจากกันไปครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ครับให้กำลังใจด้วยครับแล้วมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะครับอย่าลืมครับส่วนท่านใดครับที่อยากจะได้แนวทางมากกว่านี้ครับไปติดตามผมที่ทางด้านชมรมครับใต้โปรไฟล์นะครับมีทางเข้านะครับหรือว่าใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้ให้นะครับ